สวัสดีครับน้องโอ่ง ยู เอส เอ เอ่อเห็นบอกว่าอยากจะเห็นแม่เจ้า แปดห้า นี่ก็เลยจับมาให้ดู เป็นนกส่งไปแข่งกงมหกรรม มี มหกรรม สองพันสิบสอง เหนือ สองพันสิบสอง มหกรรม ตัวนี้ได้ที่แปด ถ้าจำไม่ผิดพิษณุโลกอุตรดิตถ์อะไรเนี่ยน่าจะพิษณุโลกนะ กินเชียงตัวแรกมา ประมาณ แปดหมื่น หุ้นกับคุณจ๊อบ ครับ พ่อเป็นที่หนึ่งพระราชทานสุราษฎร์สุราษฎร์นกของเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบุญ ส่วนแม่คืออีเขียว อีเขียวที่บ้านนั่นแหละ อีเขียวนี่คือพวกแวนสปีตัน พวกไอ้ ไอ้นกทางไกลคือพวกสิบหกแม่สาย ของ ซี พี พระโขนง ก่อนพี่ประสิทธิ์ตายแก แกให้มาแกบอกว่าอ่า สารวัตรเก็บไว้นะตัวนี้เป็นนกทางไกลดีนะหายากแล้วพวกสายที่สี่พัทยา เป็นแวนสปีตันคือพ่อของมันเนี่ย ไม่ใช่พ่อของมัน เป็นตาของมันอ่ะ เป็นนกติดที่สิบหกแม่สายแข่งกงอินเตอร์อะไรศรีนครินทร์หรืออะไรกงเฮียเต็กเฮียเต็กอะไร พี่ก็ไม่รู้จัก นะพี่สิทธิ์ให้มาพ่อมา ไปเข้ากับนกเออเจเส้นแดงของเสียเหมือนกัน ออกมาเป็นเจ้าแปดห้า อีเสือลายตัวนี้สวย กล้ามเนื้อดีมากเลย นี่ว่าจะ เพาะเข้านานาชาติเหมือนกันนะตัวนี้ เป็นนกที่ไม่ได้เชื่องที่นี่เชื่องที่กรง กรงนานาชาติ กล้ามเนื้อเนียบเลยเห็นไหม แน่นปึก นี่ขนาดกินข้าวเปลือกเยอะแล้วเนี่ย นี่จุดพะเยาที่ ส่งไปยี่สิบสามตอนนี้ถึงเย็นวันจันทร์นี่กลับมาได้สิบเก้าขาดอยู่สี่ตัว ก็ยังไม่รู้จะมีมาเพิ่มเติมอีกไหมวันพรุ่งนี้ ทีนี้ขาดน้อยหน่อย เพราะว่า มันขาดเสียจนอิ่มตัวแล้ว อีกประการหนึ่งเราไปซ้อมอัดกลางวันไว้อ่างทองมันก็คงจะ มีความแข็งพอสมควร ถึงจะไม่เร็วแต่ก็ มาได้ มามาจนถึงบ้านได้ ก็เหลือสามป้ายเดี๋ยวก็วัด วัดกันไป ปีนี้จะเข้าคู่มีสิทธิ์ที่จะเอาลูกใส่ วี ไอ พี เหมือนกันนะแต่ต้องเปลี่ยนตัวผู้ใหม่ ตัวผู้ จะหาเอาสีอื่นไม่เอาสีโกโก้แล้วสีโกโก้ดูแลลำบาก แข็งแรงนกตรงนี้ โอเคนะครับ